เออไม่เด้งแล้ว
โอ้นี่ได้วอลโว่ วอลโว่5ป่ะเนี่ย วอลโว่ อ๋อ5โว่5
อ๋อเรามีส่งวัว
อืม โอ้คันนี้แรงว่ะ750แรงม้ามันให้เต็มเลย ไปใครนำดี
คุณวิทย์นำเลยครับ
ผมนำอีกเหรอ
อืม
น้ำเสียงเหมือนไม่อยากหลับ
เออ
<laughs>
คนนำนี่เสี่ยง
ใช่เสียงสุดแล้วพี่
เลี้ยวไหนวะเนี่ยเลี้ยวซ้ายใช่ไหม ไอ้ขวานี่ว่ะ
เลี้ยวขวาพี่เลี้ยวขวา
น้องวัวน้องวัว งานนี้ก็ด่วนนะ
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
ฮะ
อะไรของมันวะ
เกิดอะไร
มันหักหลบผมวะ
เกิดอะไรขึ้นโอ้ย AI แม่งเลี้ยว
รถรถ รถมันหักเหมือนมันหักหลบผมอะพี่มันลงข้างทางไปเลย
อ้าว <laughs> เมาแล้วขับหรือเปล่านะ
อืมเลี้ยวออกนอกทางด้วยเหรอ
โอ้ย AI กระเด็น เอาแล้ว
AI ชนไฟแดงโอ้ยอะไรวะน่ะ
นี่มันเลี้ยวออกทาง
เอาแล้วครับ
<laughs> ก็วุ่นวายอ่ะ
เมืองโกลาหลมากเมืองนี้
โอ้โหย
นึกว่าอยู่นนทบุรี
โอ้โหเลี้ยวออกนอกทางด้วยเหรอ
ผมไปมาทั่วทิศทั่วแดนเลยพี่ผมรู้สึกว่านนท์เนี่ยคนขับรถโหดกันสุดแล้วนนทบุรี
เอาเอาเอา
เออ โอเคครับแยกหน้ายูเทิร์นครับเลี้ยววงเวียน
อุ้ย ตกใจ
อะ โอ้ยข้างหน้าชนกันอื้อเลยโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ใช่เหรอพี่
เฮ้ยยุ่งแล้วยุ่งแล้วข้างหน้ายุ่งแล้ว เฮ้ย เป็นไงวะข้างหน้า What
โอ้ย
ไปไง
เฮ้ยอะไรวะน่ะ อุ้ย
เฮ้ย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 อะไรวะ
เดี๋ยว ไม่เฮ้ยไม่ใช่แล้วพี่อย่างงี้ไม่ใช่แล้ว
จะไปยังไงเนี่ย
อะไรวะน่ะโอ้
เหมือนวิ่งเข้ากับดักเลยอะแม่งระเบิดแน่
เว้ย ทำไมมันไม่จอดอ่ะ
เอาไงดีเรา
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
จะไปยังไงได้วะเนี่ย โอ้โหเฮ้ย มีกดคำสั่งเตะ AI ทิ้งเปล่าวะ ยุ่งละงานเรายุ่งแล้วไปไงวะน่ะ
อุ้ย ยุ่งแล้วพี่
อืม
เอ้ย
อ่ะ
เอายังไงเนี่ย
ไปยังไงเนี่ย
ขวาได้พี่ขวาก็ติด
ได้ไหม ขวา
ติดติดทุก
คุณลูกทีนี้
มันติด
ทางเหรอ
จะไปจริงเหรองั้นอะไปได้เหรอ
หางมันขวาติดอยู่
เดี๋ยวผมไปเกาะติดข่าวก่อน
โอ้โหไม่ได้เลย
หรือกดซ่อมไหมถ้าเรากดซ่อมมันจะเกิดไหน ถ้าเรากดซ่อมอ่ะ
ลองดูมาก่อนพี่อุ้ยคุณลูกทีเป็นไรอะ
โอ้โห
อ้าวเข้าไป
มัน
ร่วมด้วยควันแล้ว
มันถีบผมมันถีบผม
มันมีประแจไหมแถวๆเนี้ยถ้าเรากด
นี่อะไร
กดซ่อมเลยอะ
ซ่อม
เฮ้ยพี่ผมว่าช่องนี้ไปได้นะ
กดซ่อมเลยอะ
เดี๋ยวผมลองดูดิ
ช่องไหน
ช่องซ้าย
ซ้ายสุดเนี่ย
คุณลูกทีอย่าเพิ่งขยับนะอ้าวคุณลูกทีซ่อมไปแล้วอ่ะ
ไม่น่ารอด
หลุดแล้ว disconnect แล้วคุณอนุทิน
อ้าวไงโดน AI เตะออก Discord ไปแล้ว
พี่มาได้อยู่พี่มาได้อยู่
เอาจ้ะเอาจริงว่ะ
อืม
ทางไหนต่อ เออเอ้ยพี่มีช่องมีช่อง
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
มีช่องมีช่องมีช่องเร็ว
ไอ้ช่องนี้ไม่เท่าไหร่เราดูไอ้คันข้างหน้าสิหัวติ๊ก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 เลย
หมุนเป็นลูกข่างเลย
แม่งแดนอะไรออกมาวะเปิดเพลงเหรอมันแดนเหรอ
อะไรของมันวะน่ะ
โอ
อารมณ์ไหนวะน่ะ
้ย แม่งกินยาลืมเขย่าขวด
เดี๋ยว
มันเขย่าอย่างนี้เลย นั่น
ก็น่ะ
เร่งออกมาแล้วของผม
โอ้ยเทรลเลอร์ 8% แล้ว
โคตรฮา อะไรของมันนะเอ้ยเอ้ย เดี๋ยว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 
เอามันดิ้นมาหาแล้วดิ้นมาหาแล้ว
โอ้เข้าไปยันป่ารถเลย
เออเอาวะเอาวะ
ผมเจอ ผมเจออยู่บ่อยๆอะแบบนั้นนะ
เอาวะ เออเอาพุ่งอะพุ่งอะ
รอ
เอาเดเอาเดเอาเด
เดี๋ยวรอให้มันหายข้างก่อนนี่รอจังหวะรอจังหวะรอจังหวะ
มันดีดมันดีด
ถ้าเราเข้าไปใกล้มันมันดีดเรากระเด็นแน่เลยพี่ผมดูทรงแล้ว
เออ เอาละ
เออ
มันเราไม่เข้าไปมันก็จะมาหาเราอยู่แล้วเนี่ย
มันดีดผมเลยเมื่อกี้
ผมไปแล้วผมไปแล้ว
เสียไป100%
เพื่ออะไรที่
โดนหรอวะ
ตามมาพี่ตามมาพี่ตามมาตามมา
100%เลยเหรอ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ตามมา
หายดิ้นแล้วน่ะ
คุณวิ่งมาได้ป่ะครับ
แต่ผมอะไม่แน่
เร็ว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  คอนเทนต์จัดอ่ะโอ้ย
โอ้ย โอ้ยแม่งโอ้โห แม่งแดนว่ะ โอ้โห
เกือบพลิกคว่ำอ่ะ
เล่นซะดิ้นเลยบัว วัวดิ้นเลย มารอด ต่อครับต่อครับ
คอนเทนต์อ่ะ
โอ้โห
กี่เปอร์น่ะ
แม่งเบรก
เอียงขนาดนั้นนะกี่เปอร์
หัว10หางรวมกันนี่ 17%
โอ้โห
เทเลอร์ 17ครับ
ดีไม่ลงไปข้างทางอ่ะพี่เกือบลงข้างทางเมื่อกี้
เกือบแล้วเมื่อกี้เอียงแล้วเนี่ย
ตะแคงเลยอ่ะ คุณวิทย์นำลากเขาเรียกว่าลางไม่ค่อยดีอะพี่นำดีกว่า
<laughs>
ตั้งแต่ออกไปจากบริษัทแล้ว
ไม่ไหววะ มี AI เบรกแดนด้วยวะตัวไหนวะมาวะเนี่ย
เด็ก มัวตัวเหล็กจัดอ่ะ
อืม คือเห็นก็รู้แล้วว่าเข้าไปเนี่ยเจ็บหนักแน่
ใช่พี่
แม่ง
มันดีดรถข้างๆขึ้นไปบนภูเขาหมดเลยพี่เห็นปะ
เออ
บนภูเขาเต็มเลย
มันเขาเรียกอะไรที่มันแบบมีวลีอะมันต้องมีอยู่คันหนึ่ง <laughs> ที่เป็นอย่างนี้
มันจะมีอยู่คันหนึ่ง
มันจะมีอยู่คันหนึ่งอะ อุ้ย อ้าว ขับอยู่ไอ้สแกนเนียคันเมื่อกี้แม่งจิ้มมาชนผมเฉยเลย
ใช่เหรอ
อยู่เลนเนี้ยมันล้ำเข้ามาชนแล้วมันก็กระเด็นไปแล้ว
<laughs> เฮ้ยทำไมรอบนี้มันเกเรจังวะพี่
แต่เราโดนอีกแล้ว
AI อ่ะ
อืม
มันจะปล้นเราเปล่าพี่
ขับอยู่ดีๆ นั่นแหละไอ้คันหลังมันจี้ตูดนะระวังนะ
รอนะครับชะลอนะครับพี่ชะลอนะ
อืม
โอ้ ลูกค้าตามแล้ว
โอ้ย ใช่เหรอพี่
เออ <laughs> โคตรเลยลูกค้าตามแล้ว
มันไม่ขึ้นอ่ะ อีกชั่วโมงอีก2 ชั่วโมงเลยนะพี่
อืม
เออตามอ่ะ ทำไมวะ
แยกหน้าชิดขวาครับ ขวาครับขวาครับ ระวังรถซ้ายนะครับ โอ้
โอ้ยพี่ข้างหน้าเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเบรกแดดอีกเหรอ
ซ้ายพี่ซ้ายเลยซ้ายมาเลย โอ้ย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  โอ้ยเขียวเฉียด
แม่งจะเบรกแดดอีกแล้ว ต้องรีบไปเดี๋ยวมันอันนั้นแล้วมันเริ่มแบบอันนั้นแล้วไงมันเริ่มสวิงแล้ว
เริ่มอาละวาดเริ่มอาละวาด
<laughs> เดี๋ยวมันจะแรงขึ้นเรื่อย
คนเด่นจัดอ่ะ เมื่อกี้รอดมาได้ไงวะ
ๆ
ช่องนิดเดียวเองอะ
คือถ้าไม่มี กล้อง AI แบบเขาเรียกนะไม่มีกล้องวงจรปิดถ่ายนะลูกค้าแม่งไม่เชื่อแน่ว่ามีรถเบรกแดนเนี่ยบอกลูกค้าบอกทำไมโดนชนเนี่ย
พูดไปใครจะเชื่อ
เจอรถเบรกแดนกลางถนน
พูดไปใครจะเชื่อรถเบรกเนี่ย
เออ
ซ้ายนะครับระวังรถขวา
ไปครับไปครับ แยกหน้าเลี้ยวซ้ายใช่ไหมเนี่ยโอ้ AI แม่งตกเหลือสองเลนแล้ว
ออกแล้วพี่ระวังรถขวา
<laughs>
มันปาดไม่รู้เรื่องเลยตอนเนี้ย
เออ
ต้องระวังให้ดี เลี้ยวซ้ายเหรอ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
โอ๊ย ลองคนเดียวพี่ มันเลี้ยวเร็วมากเลยอ่ะ
อืม <laughs> แหกกฎฟิสิกส์ทุกอย่าง
โอ้ยขึ้นเนินขึ้นเนิน
ไอ้วอลโว่5นี่ก็ขับดีอะเนี่ย
คุณว่าห้าแรงนะพี่
อืม แรงว่ะ เริ่มถูกใจแล้ว
แต่รถผมมันยังเต่าเลยนะ
<laughs> เลทแน่คุณโอ ซิ่งเลยคุณโอ เลทแน่
ผมซิ่งได้แค่เนี้ยผมเหยียบมิดไม้โอ้ย เฮ้ยรถผมมีผมเจอแล้วไอ้นี่ที่ปัดน้ำฝน3 อันอ่ะ
อ้าว ดาบเหรอ
เออใช่
โอ้ดาบ
ดูสังเกต
ใส่รอบนี้ต้องให้
แซงแซงกันนะครับพี่
วอลโว่แซงก่อนแล้วล่ะ
แซงเลยพี่แซงเลย
ลูกค้าเขาให้ไอ้นี่มาเต็มเลย 750 แรงม้าเลยเนี่ย
โอ้ยไปชิวเลยอ่ะ
เออ มันติดข้างรถ 750
ไปอย่างกับพายุ
อืม ฝ่าพายุ เด้งดึงเด้งดึงเลยเฮ้ย ไปแยกหน้าโค้งแล้วครับ
โค้งนะจ๊ะ
เสียวว่ะ
โอ้พี่โค้งนี้โค้งนี้ระวังโค้งนี้ระวังเลยคุณ
อันตรายว่ะโค้งเนี้ย รถแรงไม่ได้ช่วยแล้วโค้งเนี้ย
ใช่พี่
<laughs> เบรกนำ
โค้งแค่โค้งนิดๆเมื่อกี้อันตรายมากเลยโค้งนั้นอ่ะ
เออ โอ้ยเด้ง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 
มันก็สนุกดีนะพี่ไอ้มอสเด้งๆเนี่ย
เออ ข้างหน้าเลี้ยวขวานะครับ
แบบเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ชะลอเลยนะครับ
สับเสือก
แหกโค้งแน่ๆนะครับ แยกหน้าเลี้ยวขวาอีกแล้ว มีรถเปล่าวะ มันเลี้ยวเลยแล้วกัน โอ้โหเวลาหมด หมดยังครับเวลา
หมดแล้วพี่
หมดแล้วของผมหมดตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
14 นาที เราไปเสียเวลาไอ้ตรงเบรกแดนนะพี่
เออ นั่นน่ะเบรกแดน
8 นาที ผมว่าน่าจะเลท
ทางเข้าบริษัทมีแค่เลนเดียวนะ สองเลน
สองเลนใช่ ทางเข้าเนี่ยขยันเลี้ยวด้วยนะ
ใช่พี่ รัดทุ่งได้ไหมเนี่ย
<laughs> โอ้ยตำรวจเฉียว <laughs> เกือบ
คือหมดแรง
โอ้ยทางเข้าแม่งโคตรแคบ โคตรแคบเลยใจเย็นครับใจเย็น
เรียบร้อยพี่เลท0 นาทีแล้ว
เรียบร้อย จอดยังไงวะเนี่ย
ผมอยากทับนะพี่
ทับรอยทับรอย ทับรายทับรายทับรายเลย อุ้ย ต้องตีวงมากกว่านั้นเลย
เลทไหม เลทเรียบร้อย
เออ
22 นาที
เจอเบรกแดนเข้าไปเลทกันหมด
อ้าวคุณอนุทินหายไปไหนแล้วอ่ะ
ผมบอกคอนวอยมาแล้วเน็ตผม ตัดนิดนึงเป็นไรไม่รู้ กำลังมาส่งงานอยู่
อืม
ผมขี้เกียจไปเข้า
อ๋อคุณอนุทินก็ส่งงานกันใช่ไหมครับ
กำลังส่ง
เลท